โอเค
คุณกำลังเตรียมหย่าฉันเหรอคะ
อ่า ใครจะกล้า
<laughs> ใครจะกล้า
มวยมวยอะไรฮะมวยอะไรฮะ
มวยปล้ำหรือเปล่า
อ๋อยังไม่มวย
มวยมวยปล้ำเหรอมวยปล้ำ
มวยปั้มมวยปั้มอ๋อ แล้วก็มวยโคกไม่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 ดีครับ happy ดีไม่ก็ไม่ถึงกับหวานแหววจริงแต่ก็โอเคอยู่ครับโอเคอยู่
happy ดี อ่าก็ ก็ปกติในชีวิตของเอ่อคู่ที่แต่งงานแล้ว ก็จะมีมวยปล้ำบางวัน ก็มวยขึ้นชกบนเวทีบางวันนะคะ ก็ทั้งดีทั้งเอ่อแบบทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างนี้ก็เป็นสีสันของชีวิตคู่ค่ะอ่าแต่แต่ยังไม่ได้มีหย่ากันนะคะ
ก็ก็โอเค
ใช่ไหมคะ
ก็โอเคอยู่ครับโอเคผมว่ามันก็ก็ยากคือที่เราเห็นว่ามันเป็นข่าวมันก็มีข่าวจริงบ้างไม่จริงบ้างเนี่ยแล้วก็ก็ก็เห็นใจนะบางบางคู่ที่อาจจะอาจจะโดนแบบหนักมากแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงหรือเขาไม่ได้แบบอะไรมาโอเค
อืม คุณกำลังเตรียมหย่าฉันเหรอคะ
อ่า ใครจะกล้า
<laughs> ใครจะกล้า
ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เห็นเลยใช่ยังไม่เห็นเลย ก็
ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ครับ <laughs> ก็
ไม่ไม่ใช่ใช่ กำลังงงอยู่ว่าไม่ใช่เพราะยังไม่ได้อ่านข่าว
มันก็ก็ข่าวเป็นไงคือมีคู่ที่เกี่ยวกับมวยแต่เตรียมเตรียมหย่ากันอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
อ๋อ
โอเค อืม อันนี้ไม่รู้
ไม่เห็นน่ะ
มวยมวยอะไรฮะมวยอะไรฮะ
มวยปล้ำหรือเปล่า
อ๋อยังไม่มวย
มวยมวยปล้ำเหรอมวยปล้ำ
มวยปั้มมวยปั้มอ๋อ แล้วก็มวยโคกไม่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 
<laughs> บอกแล้วไงเขาจะนะ จะปล่อยมุกประมาณนี้ตลอดนะคะเออ
ไม่รู้ก็ก็ก็ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่เป็นไรดีครับ happy ดีไม่ก็ไม่ถึงกับหวานแหววจริงแต่ก็โอเคอยู่ครับโอเคอยู่
happy ดี อ่าก็ ก็ปกติในชีวิตของเอ่อคู่ที่แต่งงานแล้ว ก็จะมีมวยปล้ำบางวัน ก็มวยขึ้นชกบนเวทีบางวันนะคะ ก็ทั้งดีทั้งเอ่อแบบทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างนี้ก็เป็นสีสันของชีวิตคู่ค่ะอ่าแต่แต่ยังไม่ได้มีหย่ากันนะคะ
ก็ก็โอเค
ใช่ไหมคะ
ก็โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับใครที่แบบว่ามีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็ก็
<laughs> ยังโอเคอยู่ โอ้
สู้ๆนะ ผมว่ามันก็ก็ยากคือที่เราเห็นว่ามันเป็นข่าวมันก็มีข่าวจริงบ้างไม่จริงบ้างเนี่ยแล้วก็ก็ก็เห็นใจนะบางบางคู่ที่อาจจะอาจจะโดนแบบหนักมากแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงหรือเขาไม่ได้แบบอะไรมามันก็
อืม
สำหรับคนวงการบันเทิงผมว่าเขาก็ เอาตัวรอดได้อยู่แล้วแหละคือเขาก็ใช้ชีวิตตามเขาใครเป็นสไตล์ไหนเขาก็สไตล์นั้นแต่ว่าอาจจะเป็นคนทางบ้านมากกว่าที่เวลาเสพข่าวไปก็ก็ต้องพยายามกรองนิดนึงก็เข้าใจบางทีมันมันก็มันปากแหละคือในเน็ตมันก็เขียนอะไรก็ได้หรือมันจะเมาส์ต่อไปไปอะไรมันข่าวมันสามารถไปได้เร็วแต่ว่าต้องดูจริงๆค่อยๆสกรีนว่ามันเป็นข่าวที่ที่จริงหรือไม่เพราะบางทีมันก็มีผล
ใช่ ใช่ แล้วก็คิดว่าแบบสำหรับคนในวงการบันเทิงถ้าชีวิตคู่ถ้ามีปัญหาจริงๆอ่ะกว่าที่เขาจะถึงขั้นตอนในการที่จะมาแถลงข่าวหรือบอก เขาต้องผ่านขั้นตอนคิดแล้วคิดอีก
อืม
คิดซ้ำหลายรอบแล้วว่า อันนี้คือการตัดสินใจที่คิดว่าดีที่สุดแล้วเขาถึงได้โอเคออกมาแล้วก็พูด คิดว่าเขาไม่ได้แบบโอ้แบบไม่คิดอะไรแล้วมาพูดเลย
อืม
คือมันเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็มันเป็นเรื่องที่อยู่ในสปอตไลท์ตลอดเวลาเชื่อว่า คู่ไหนหรือใครที่มีปัญหาเราจะต้องออกมาบอกให้กับทั้งประเทศรู้เดียคิดว่าเขาต้องผ่านขั้นตอนการคิดมาอย่างดีแล้ว คัดกรองทบทวนทบทวนมาอย่างดีแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ส่งกำลังใจให้กับกับคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่แล้วกันนะคะ
อืม ใช่ใช่จริงก็อยากให้เห็นใจเหมือนกันนะเพราะบางบางคนก็ก็โดนหนักหรือโดน
อืมใช่ ใช่ใช่
อาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ว่าก็โดนแบบโจมตีหนักอ่ะคือคือหนักหนักจริงๆคือ
ใช่
ทุกคนก็ก็ก็เป็นคนอ่ะก็มีความรู้สึกจะจะจะรับมันได้ได้ดีแค่ไหนมันก็แล้วแต่คนแต่บางคนที่ที่แบบเซนซิทีฟมากก็ ก็ก็สงสารแหละก็อาจจะนิดนึงสสกรีนแล้วก็อาจจะค่อยๆกรองข่าวไปก่อน